ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ອັນນີ້ແມ່ນສະຖານີລົດໄຟ ສະຖານີລົດໄຟ ເພິ່ນກຳລັງກໍ່ສ້າງอยู่นครหลวงพระบาง อยู่นครหลวงพระบาง อันนี้เป็นรถไฟเฮ็ดล่าง เฮ็ดล่างรถไฟอันนี้เป็นรถเฮ็ดล่างรถไฟ เป็นสถานีใหญ่ได้อยู่หลวงพระบางนี่นะ เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งสถานีบ่อนเพิ่นกำลังก่อสร้าง โอ้เลยสถานีเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ ใหญ่กว่าอยู่อุดมไส้สถานีหลวงพระบางนี่นะ ใหญ่กว่าสถานีอุดมไส้ได้ บอนนี้แม้นรถไฟสลับล่าง รถไฟสลับล่าง เป็นเล็กบางใหญ่หนาได้ รถไฟสลับล่าง ตอนนี้5 โมงแล้วเพิ่นกำลังเลิกกันเวเลิกงาน5 โมงแล้วเพิ่นมาแต่เฮ็ดเวเฮ็ดงาน บายดีบายดี ไก่บ่บ้านเฮ็ดเวียกไก่บ่
ไกลเด้อไกลเด้อ
เอ อ ปูล่างฮอดใส่เลยฮอดเอาอันนั้นฮอดน้ำของแล้วบ่
ไกล
กายน้ำของแล้วเนาะ โอ้ อันนี้รถไฟเพิ่นขี่มาเมื่อกี้นี้บ่อนรถไฟอันรถอันนี้นะไปปูล่างนะ กว้างได้ล่างรถไฟกว้าง จักเม็ดเท่าไหร่นี่เม็ด30ปลายเพื่อบ่ความกว้างของล่างนะ แถวนั้นเป็นเล็กล่างรถไฟ เล็กล่างรถไฟข้างนั้นนะ แล้วก็เพิ่นผลิตขางรถไฟอยู่หั่นเลย ขางรถไฟ ยังพากันเฮ็ดเวอยู่5 โมงปลายเลยนี่5 โมงปลายแล้ว อันนี้แม่นเหล็กล่างรถไฟ โอ้ตัวบักยาวๆปุ๊ เหล็กล่างรถไฟ เป็นสถานีใหญ่เป็นสถานีใหญ่เลย อยู่หลวงพระบางนี่ อันนี้เป็นบ่อนนั่งท่ารถไฟ โอ้ บ่อนนั่งท่ารถไฟนี่ แล้วข้างนี้นะข้างนี้แล้ว เขาเจ้าเท่เอาเลยได้ทางเทิงนี่เท่เอาเลย เท่เลย หลังคานะ ข้างนั้นก็ยังบ่ทันแล้วข้างนั้น เขาเจ้าเฮ็ดมุงบนมุงหลังนะข้างนั้นยังบ่ทันแล้ว บนหนังทารถไฟ อยู่ผู้อยู่หลุมผู้แล้วรถไฟมา สูงเติบได้สูงสูง สูง มีจักล่างอยู่นี่1 2 3 4ล่าง 4ล่างอยู่นี่ มี4ล่างรถไฟ อันนี้ล่างรถไฟถาวรเลยแม่นบอกตัวนี้นะ
แม่นดิ
ตัวนั้นก็แม่นเลยเนาะเขาเจ้าเฮ็ดถาวรเลยตัวนั้นก็เนาะ รางรถไฟ
ก็เทียใช่ไหมก็เราถาม
อย่าพูดเป็นสถานีเก็บเงินบ่อนซื้อปีอยู่ เหล็กรางรถไฟเขาเจ้าแก้มาบ่อนต่อนะ บ่อนต่อรางรถอันนั้นต่อเหล็กเพื่อมันยาว บ่อนต่อเหล็กเพื่อมันยาว ข้างนั้นแม้นอัน แม้นบ่อนซื้อปี บ่อนซื้อปีรถไฟหะนะ ซื้อปีรถไฟโอ้ใหญ่ใหญ่ ยาว ทั้งยาวทั้งใหญ่ โอ้เสียใจได้ขึ้นแล้วบาดนี้ หาบ่ลงบ่เห็นบาดนี้ ไปลงใส ลงข้างนั้นนี่ยางไก่เติมนี่ลงข้างนั้นนะ ลงบ่ได้บ่ข้างนี้นี่ โอ้ลงบ่ได้ข้างนี้ลงบ่ได้ ได้ไปลงข้างนี้ อย่า ลงมาก่อน โอ้หลังคาเพิ่นเท่บักนะนะหลังคา เพิ่นเฮ็ดก้งนี่ได้หลังคาก็ได้ก้ง ป้ามักหิน บ่อนมักหินเขาเจ้าไปเทใส่รางรถไฟนะเป็นภูเขาเลย โอ้ตะ โอ้ยาวอีหลีเว้ย ยาวยาวยาวบ่อนหนังทารถอันไฟหะนะ ซื้อปีแล้วแล้วมาหนังข้างนี้ เพิ่นเฮ็ดเสื้อสองข้างเลย โอ้แถวนี้เพิ่นกำลังสิเท่เพิ่นกำลังสิเท่ เขาเจ้ากำลังเอาไม้แป้นเอาอีหยังขึ้นไปอาร์ตไว้แล้วก็เท่นี่นะ เจ้ากำลังสิเท่แถวนี้ โอ้5 โมงยังเฮ็ดเวอยู่เฮ็ดงานโอเลย โอ้ พากันยืนต่อกันขึ้นไป ข้างนี้พอกำลังเฮ็ดห้างเฮ็ดห้างเลยสิเทาะคะนั้นสิเทาะเสาบัดนี้สิเทเสา เขาเฮ็ดมาแต่พูนก้อนฟ้านั้นก้อน เฮ็ดมาแต่ปูน อันนี้นี่แม่นเหล็กรางรถไฟเหล็กรางรถไฟ อันนั้นเป็นมักหินเขาเจ้าเกียมสิไปท่อไส้อัน รางรถไฟแต่ละมองแต่ละมอง เดี๋ยวสิพาย่างไปสุดเลย จักโมงเลิกเวียกจักโมง
5 โมงครึ่ง
โอ้ <laughs> 5 โมงครึ่ง มื้อเท่าไหร่เพิ่นให้มื้อเท่าไหร่
มือละแสน
เออมื้อละแสนเนาะ
โอ้ผมกล้อง
หาบ่อนยางเข้าทางในนะหาบ่อนยางเข้าทางในเดี๋ยวนี้นะ พอดีสุดบ่อนนี้แหละค่ะสียางกลับคืนประมาณ500 เมตรนี่แหละ แต่นี่ไป500 เมตร อยู่พูนคือสิแม่นตึกห้องการอยู่พูนเขาเจ้ากำลังเฮ็ด ตึกหลังเขียวๆอยู่ปู้ เฮ็ดตึกพนักงานนะตึกพนักงานบ่อนพักผ่อน ตึกห้องลาห้องการอยู่พู้ ตึกบ่อนพักเวของพนักงานเฮ็ดเวเกี่ยวกับรถไฟนะ เขาเจ้ากำลังเฮ็ดอยู่พู้ ตึกนะ ตึกผู้โดยสารละพี่ ตึกผู้โดยสาร เป็นเฮอหน้า ข้างนี้เป็นเฮอหน้า
มาไปหารถ
โอ้ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งบ่อนที่เฮาลงมาบ่ได้มื้อกี้นี้ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง สถานีรถไฟหลวงพระบาง เขาเจ้ากำลังเฮ็ดบ่อนอัน ขึ้นบ่อนลง บ่อนนี้แม่นอัน ผู้โดยสารอยู่บ่อนนี้ผู้โดยสาร ก็ไล่ตาดิ ออกมาพี่เอา ບ່ອນຕຶກຜູ້ໂດຍສານ ซื้อปี ซื้อปีอยู่นี่และนี่บ่อนซื้อปีซื้อนะ ข้างนี้บอยแมนบ่อน หนังท่าขึ้นรถข้างนี้ หนังท่าขึ้นรถ โอ้กำลังถมมักหิน อันนี้แม่นเชิงปรับระดับ ปรับระดับ โอ้สามารถยกขึ้นได้เลย เชิงปรับระดับมัน ความสูงความต่ำนะ ปรับระดับได้ล่ะเอาซ้ำมาหินเข้าไปบ่า โอ้ ยกขึ้นเสย <laughs> โอ้ เครื่องปรับระดับล่างรถไฟ เดี๋ยวสิพายางก่อน มันค้ำละค้ำละ บ่อนหนังทาบ่อนหนังทารถไฟ มีสองข้างเด้อมีสองข้าง อันนี้เพิ่นสั้นยังบ่ทันได้เซอร์ล่างอันนี้ เพิ่นหากยายอัน ยายอันหมอน มูลนะหมอนมูล เพิ่นยังบ่ได้เซอร์ล่าง สถานีหลวงพระบาง ตอนนี้เขาเจ้าก็สิพากันเลิกเวียกแล้ว มีบ่อนท่ารถสองบ่อน ฟ้านั้นเด้ฟ้านี้เด้ มีบ่อนท่ารถสองฟ้า เริ่มนับถอยหลังแล้วได้นี่ยังอีประมาณ11เดินหนึ่งได้นี่11เดินก็เปิดแล้วนี่ เพราะว่าวันที่2 ธันวา 2021เพิ่นเปิดนะ ห้องระบายน้ำ ยิ่งใหญ่อลังการยิ่งใหญ่อลังการ รถไฟลาวจีน ໝາກຫີນແຂງເຮົາຢຽບໄປ. ອັນນີ້ແມ່ນລົດໄຟ ອັນເຂົາເຈົ້າເຮັດແກ່ຫັ້ນແກ່ນີ້ຫັ້ນນະ. ລົດບ່ອນເຮັດເວະຢູ່ນີ້ ເຮັດເວະ. ສຸດ ບາດນີ້ສຸດແລ້ວ. ຢູ່ພຸ້ນເປັນຫ້ອງການເຂົາເຈົ້າ ບໍລິສັດອັນກໍ່ສ້າງຢູ່ພຸ້ນ ຫ້ອງການບໍລິສັດກໍ່ສ້າງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຈົບສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຊົມແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ. ຂໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມແດ່ເດີ. ຂໍຂອບໃຈ.